สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้มา ทำคลิปวิดีโอไว้อาลัยให้กับเดียเดียโกโชต้านะครับนักฟุตบอลทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันกรณีการเกิดการเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุโจต้านะนั่งรถยนต์ไปกับน้องชายเสียชีวิตที่สเปน นะครับอ่าข่าวบอกว่าเสียชีวิตที่สเปนนะครับด้วย แหมจะจะบอกว่ามัน มันมีอะไรบางอย่างที่จุกอกนะจริงๆครูเป็นแฟนที่เป็นแฟนฟุตบอลที่เชียร์สโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เชียร์มาจน จนโดนล้อว่าโอ้โหมึงเลิกเชียร์เถอะไม่ได้แชมป์หลายต่อหลายปีจน นะครับอ่าเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณสี่ห้าปีที่แล้วอ่าเจอร์เก้นคล็อปพา ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะครับก็ยังโดนล้ออีกว่าตอนนั้นก็เป็นแชมป์ที่โควิดนะ <laughs> ไม่มีคนเข้าสนามเลยอ่าแต่ล่าสุดนะครับปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่าเป็นอาร์เนอร์สล็อตที่เข้ามาคุมทีมและนำทีมเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครั้งที่ ยี่สิบ นะครับเทียบเท่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหนึ่งในนักเตะนะครับที่เป็นกองหน้านะครับเป็นทั้งตัวจริงตัวสำรองสลับกันเล่นนะครับ คือเดียโก้โจตาเป็นคนที่ แฟนลิเวอร์พูลคงคงชื่นชอบนะครับเพราะเป็นนักฟุตบอลที่ แม่คมเหลือเกินนะครับยิงคมนะครับมีความฉลาดหลักแหลมอยู่ในสนามไม่นานก็ลงไปเปลี่ยนเกมได้นะครับโจต้าเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันนี้วันที่สาม นะครับช่วงเช้านะครับโอ้โหครูโอได้ยิน ได้เห็นข่าวนะครับอ่าตอนประมาณช่วงบ่ายพาลูกสาวลูกชายไปเรียนพิเศษ นะครับกลับมาแวะที่ปั๊มน้ำมันอ่าเข้าไปสั่งกาแฟที่อเมซอนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นคนบอก อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี อะไรวะเนี่ยเสื้อลิเวอร์พูลเข้าไปดูโอ้โห โชต้าเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่าภาพรวมดวงชะตาของเดียโก้โชต้าโชต้าเกิดวันที่สี่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดที่ประเทศโปรตุเกสนะครับครูโอเลือกวางลัคนากำเนิดไว้ที่ราศีเมษนะครับราศีเมษแล้วก็นวางดาวพุธตรียางดาวอาทิตย์นะเกิดในมหัทธโนฤกษ์นะครับในดวงเนี่ยดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นเกษตรนะครับเป็น เป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนนิรันดร์แต่ไม่ได้เกิดวันศุกร์ก็อาจจะไม่ใช่พินทุบาทตัวจริงนะครับอ่าส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เราจะต้องไปดูคือณวันที่เกิดเหตุนะครับวันที่สามเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับ อ่าดาวพระอังคารเห็นไหมครับดาวอังคารจรเลขเลขอังคารอาราบิกที่จรเข้าไปทับอังคารเดิมในราศีสิงห์นะครับพระอังคารจรณวันที่เสียชีวิตสิบสี่องศาโดยประมาณ พระอังคารส่งเกณฑ์สี่ไปเจอดาวอาทิตย์คู่อุบัติเหตุในราศีพิจิกนะครับสิบแปดองศาเนี่ยถือว่าเกือบเกือบสนิทนวางนะครับ ก็ก็ถือว่าสนิทนะ สิบสี่จุดห้าสี่ ปัดเป็นสิบห้านะครับก็อาทิตย์ก็สิบแปดก็ห่างกันไม่เกิน สามจุดสองศูนย์ องศาถือว่าสนิทนวางดาวคู่นี้คือดาวคู่อุบัติเหตุ และดาวเข้าไปอยู่ในภพปุตตะซึ่งแปลว่าเด็กคนอายุน้อยกว่าหรือน้องนะครับและในดวงเดิมดาวน้องปุตตะตกมรณะอ่าก็ต้องระวังเรื่องของการเสียชีวิตเพราะมีปุตตะมีคนอายุน้อยกว่าหรือน้องเป็นต้นเหตุนะครับนี่คือมุมที่หนึ่งนะครับดาวอังคารส่งเกณฑ์ถึงดาวอาทิตย์เดิมสนิทนวางคู่อุบัติเหตุ และดาวอายุเดิมนะครับโจต้าเกิดวันพุธลัคนาเมษนะครับดาวอายุเดิมคือดาวเสาร์จรเข้าราศีมีนนะครับวันนี้หนึ่งองศาห้าสิบเจ็ดลิบดาเล็งดาวจันทร์เดิมที่อยู่ราศีกันจันทร์เดิมประมาณ สามถึงสี่ องศา เสาถึงลัคถึงจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหาย นะครับลูกเมียไม่ได้หนีแต่ชีวิตอาจจะเสียไปเพราะอะไรครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวอายุเดิม นะครับเจ็ดเล็งสองสนิทนวางนะครับและดาวอ่าคู่อุบัติเหตุสามกับหนึ่งเนี่ยสามเนี่ยดันเป็นดาวตนุรักษ์คือดาวประจำตัวด้วยส่วนหนึ่ง นะครับก็เสียดาย นะครับเสียดายฝีมือเสียดายโอกาสในอนาคตเพื่อพ่อเจ้าตาเพิ่งอายุยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าเองนะครับก็ แม่ขอให้ ดวงวิญญาณของผู้วายชนไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วกันครับดวงนี้ก็เป็นดวงหนึ่งนะครับที่เป็นเคสกรณีศึกษาในกรณีที่เสากับจันทร์เจอกัน เสาทับจันทร์เสาเล็งจันทร์เสาส่งเกณฑ์สามถึงจันทร์เสาส่งเกณฑ์สิบถึงจันทร์เสาแฝงเรือนเกษตรถึงจันทร์ถ้าองศาห่างกันไม่เกิน สามจุดสองศูนย์ องศาเนี่ย ต้องเตรียมตัวไว้นะครับตอนที่ครูโอเจอเสาทับจันทร์นะเมื่อตอนที่ดาวเสาร์เข้าราศีพิจิก โอ้โหช่วงนั้นเนี่ยชีวิตดูแบบเหนื่อยเครียดแล้วก็มีความ อ่ารู้สึกเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแบบโอ้โห แล้วก็เอาตำราเอาหนังสือโหราศาสตร์มาอ่านจนทำให้ตัวเองผ่านพ้นวิกฤตปัญหาในช่วงนั้นมาได้เกณฑ์นี้คือเกณฑ์ที่ครูให้ความสำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งนะเกณฑ์นี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่สามารถที่จะดูได้ง่ายๆนะครับถ้ามันเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็ต้องระมัดระวังเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือราหูจรเล็งอังคารเดิมนะครับมันก็อาจจะเข้าเกณฑ์อสุรินถึงลัคนาในได้แต่ดาวราหูไม่ได้เป็นกาลี นะครับดาวอ่าดาวอังคารก็ไม่ได้เป็นกาลีจรแต่อังคารเป็นกาลีเดิมเนาะอาจจะเกี่ยวนะแต่ครูก็มองว่า อาจจะผลน้อยครับผลผลยังน้อยอยู่นะฮะยังยังไม่ได้มีผลเท่าไหร่เลยทำให้อาจจะวิเคราะห์จากมุมอื่นๆซะมากกว่านะครับอ่ะโอเคครับ ทิ้งท้ายหน่อยนะครับมี คอร์สเรียนโหราศาสตร์ไทยซึ่งบันทึกคลิปเป็นคลิปวิดีโอทั้งสี่คอร์สนะครับชื่อคอร์สแก้กรรมแก้ดวงนะครับราคาเต็ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หวยกับโหราศาสตร์ไทยนะฮะราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โหราศาสตร์ไทยและดวงยามราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และโหราศาสตร์ไทยภาคนวางจักรราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งสี่คอร์สนี้ราคาเต็มทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับครูโอจัดส่วนลดนะครับในช่วงระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเดือนกรกฎานี้ จัดส่วนลดเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับชำระประมาณ หนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณท่านจะได้คอร์สเรียนที่เป็นคลิปวิดีโอสี่คอร์สอ่าไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับครูจะส่งเป็นอีเมลให้ทางอ่าส่งเป็นคลิปวิดีโอให้ทางอีเมลแล้วกันนะครับบันทึกคลิปแล้วก็อ่าเก็บไว้ฟังเก็บไว้ดูในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตใน คอมพิวเตอร์ในสมาร์ททีวีในหน้าจอทีวีอ่าในหน้าจอรถยนต์อ่าเผื่อขับรถไปแล้วฟังคลิปครูโอไป นะครับสิบท่านแรกครับที่สั่งซื้อครูแถมหนังสือหวยกับโหราศาสตร์นะครับให้เล่มหนึ่งนะครับเอาเป็นอีบุ๊กก็ได้ครับส่งไปให้เลยโดยที่ไม่ต้องรอราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่งให้ฟรีนะสี่คอร์สฝากไว้ด้วยท่านไหนสนใจเรียนเชิญแล้วก็ โปรดูดวงลูกค้าใหม่ใครที่ดูคลิปครูจาก YouTube ใครที่อ่านบทความจาก Facebook ยังไม่เคยดูดวงกับครูโอเลยนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าจัดโปรพิเศษให้โปรราคาเต็มห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยดูดวงกับครูโอมาก่อนลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับลดไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คิวไม่ยาวมากครับประมาณวันสองถึงสามวันหนึ่งถึงสามวันนะบางท่านก็อาจจะทักมาปุ๊บได้ดูเลยก็ต้องดูเวลาของครูโอด้วยว่าว่างหรือไม่นะครับอ่าก็เวลาไม่น่าจะเกินสามวันทำการนะครับได้ดูแน่นอนแล้วก็ สุดท้ายหนังสือเข็มทิศชีวิตนะครับราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเองครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่ต้องการให้ครูพยากรณ์ดวงให้นะครับเป็นพยากรณ์พื้นดวงชะตานะครับดูดวงจรนะครับดูว่าช่วงไหนทำอาชีพอะไรและจะรวยนะครับการทำบุญเสริมดวงชะตาการวิเคราะห์ชื่อและตอบคำถามที่ท่านอยากถามมาถามได้ไม่จำกัดนะครับก็จะพิมพ์ให้เป็นหนังสือขนาด เอ สี่ นะครับเข้าเล่มจัดส่งให้ฟรีทางขนส่งเอกชนนะท่านไหนอยากได้เป็น เข็มทิศชีวิตหนังสือเอาไว้ดูดวงตัวเองไว้อ่านนะครับเทียบเคียงกับสิ่งที่จะบอกทำเป็นของขวัญให้คนอื่นหรือทำเป็นของตัวเองก็ได้นะครับสนใจก็ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ Facebook ก็เป็นมงคลราชาโชค ไลน์ แอด แอส ไอ ครูโอ หกสามหกห้า และเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง นะครับฝากไว้ด้วยเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาทำคลิปให้ได้รับชมกันอีกวันนี้ประมาณนี้ก่อนสวัสดีครับ